คนเยอะมากเลย
ขาย
สวัสดี วันนี้เรามากินอะไรกัน
อ๋อ นี้เราอยู่ที่ร้าน ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทย หอยทอดนะประตูชัยนะครับผม เขาสั่งไปไหม อ๋อนี่ผมสั่งเป็น ผัดไทยหมูแดงเส้นเล็กหมูแดงนะ แล้วก็หอยทอดนะครับ ต่อสั่งไงก็
อันนี้
อ๋อเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ
ผัดไทย กุ้ง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้คนเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับอยู่ข้างทางเลยอยู่ที่ประตูชัยเมืองแพร่นะครับผม คนเยอะมาก อันนี้เราก็รอหอยทอดกับผัดไทยนะครับ เนี่ยเขาผัดข้างทางเลยนะครับ ข้างทางนี่ก็มีร้านขายเยอะเลยนะ เดี๋ยวเตรียมถ่ายตอนของมาเสิร์ฟเลย นี่ก็จะเป็นหอยทอดของเรานะครับที่สั่งไว้นะ เขาผัดข้างทางแบบนี้นะครับ มาแล้วครับหอยทอดครับผม ว้า มาแล้วครับอันนี้ เป็นน้ำจิ้มหอยทอดนะ เราใส่น้ำจิ้มเลย
เพิ่งจะมา
เดี๋ยวเรามาชิมนะ ดู
อร่อย
มัน
อร่อยไหมขอกินหน่อย
อร่อยมาก
เอาหอยเลย
เดี๋ยวถ่ายให้ ไปได้ เดี๋ยวเราก็รอผัดไทยนะครับ
อืม
มาแล้วครับ อันนี้เป็นผัดไทยหมูแดงนะครับอันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสด
นี่บีบมะนาว
ก่อนอื่นบีบมะนาวลงไปเลย ดูครับ กุ้งได้กี่ตัว
อืม
กุ้งได้2ตัว บีบไปเลย
ชุ่ม
แบบนี้ <laughs> อื้อฮือ
อืมอร่อย
เป็นไง อร่อย ปรุงเอาปรุงเอา มีมะนาว เออ มือเลย
ทำอะไรอ่ะ
ล้างมือ ไป เดี๋ยวมาชิมเลย ซุปอยู่บนคนเลย อันนี้มาถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ๆดิเป็นคน ดูครับฉ่ำไหม มา
อืม
อืม สุดยอด
อืม
อร่อยมันฉ่ำอ่ะ
อืม
สุดยอดเลย นี่นะครับก็เป็นร้านผัดไทยหอยทอดนะครับ แถวประตูชัยเมืองแพร่นะครับ
อืม
รสชาติแบบฉ่ำอร่อยมากนะครับ ลาละบ๊ายบายครับ บายลาแล้วครับกินก่อนเด้อ อ่ะคำสุดท้าย กุ้งตัวใหญ่มาก